รีวิวเขาหลวงสุโขทัยในวันที่พายุเข้าชนิดที่ว่าตกข้ามวันข้ามคืน รอบนี้เราเดินทางไปแบบไม่สบายเหมือนคนอื่น เดินป่าว่าลำบากแล้ว ตอนมาลำบากกว่าแต่ก็ซ้อนสองของเต็มคันนะจ๊ะ ก่อนอื่นเลยจองพื้นที่กางเต็นท์คนละ สามสิบ บาท ถ้าเว็บล่มก็สามารถ walk in ไปได้ และที่นี่นะห้ามบินโดรนนะจ๊ะ เป็นกฎของอุทยานอยู่แล้ว เมื่อเราขับไปถึงด่านนะคะ ก็ชำระค่าธรรมเนียมตามปกติ แล้วก็ขับตรงมานะคะ จะเจอป้ายอุทยานเนาะเยื้องๆกับป้ายเนี่ยก็จะเจอศาลเจ้าพ่อเขาหลวงนะคะเราก็กราบไหว้ตามเคยเลยค่ะ ไปลามาไหว้วิถีคนมีมารยาทว่าไปนะ ตอนเช้านะคะ เจ้าหน้าที่จะมาหกโมงตรงเป๊ะเลยนะคะ เพื่อลงทะเบียน ใครมาเยอะนะ ส่งตัวแทนไปแค่คนเดียวไม่ต้องไปทั้งกลุ่มนะคะ ตรงนี้ก็สามารถแจ้งได้เนาะว่าเราจะเช่าอะไรเพิ่มเติมไหม แล้วก็ตรงนี้นะมีค่ามัดจำขยะนะคะหนึ่งร้อยบาทมารับคืนตอนขาลง แล้วก็จ่ายค่าพื้นที่กางเต็นท์เนาะคนละ สามสิบ บาท ถ้าจ่ายแล้วก็เอาหลักฐานให้เจ้าหน้าที่ดู ถ้ายังก็จ่ายเน้นเงินสดนะคะ พอได้ใบมัดจำขยะมาแล้วเนี่ยเป็นใบสีชมพูเนาะนั่นแหละคือใบจองลูกหาบฉันได้คิวสองอะเธอแต่ของหาบยังมาไม่ครบเราก็เลยขอพี่เขาให้รอไม่เกินแปดโมงหาบนะคะขาละกิโลละยี่สิบห้าบาทจะบอกว่าโคตรถูกถูกมาก
ลูกหาบ
จ่ายตังกับลูกหาบคนนั้นได้เลยเนาะเขาก็จะเน้นเงินสดนะคะ ส่วนมากจะไม่ค่อยมีโอน บริเวณด้านล่างเนี่ยที่เราอยู่กันเนี่ยก็จะมีทั้งร้านกาแฟเนาะร้านข้าวสวัสดิการนะคะ ตรงนี้ก็สามารถโอนได้พอเราเตรียมตัวอะไรเสร็จแล้วนะคะ ก็เริ่มเดินได้เลย บอกก่อนนะว่าทริปนี้เนี่ยฉันไม่ได้ศึกษาเส้นทางอะไรมาเลย มาเจอหน้างานโดยเฉพาะระยะทางนะคะ ก็ตีไปประมาณแบบอาสี่โลเออทางก็คือชันอยู่เพราะความสูงมันแค่ หนึ่งพันสองร้อย เมตรไงกับเส้นทางที่แบบมันใกล้มากๆทำให้ทางเดินอ่ะมันค่อนข้างที่จะชันอยู่ มือใหม่นะ มึงจ้างลูกหาบเลยอย่าห้าวเพราะตะคริวกินแน่ เดินเรื่อยๆเนาะก็ถึงข้างบนนะคะ ข้างบนน่ะก็จะมีข้าวไข่เจียวน้ำอัดลมย้ำนะข้างบนเงินสดเท่านั้นงดโอน
เงิน
ใครไม่เอาเงินสดไปเนี่ยคือไม่ต้องกินอะไรเลยทั้งสิ้น ห้องน้ำเนาะมีนะคะ น้ำเย็นมาก พอช่วงห้าโมงนะคะ เราก็ขึ้นไปเนาะเขาแม่ยานะคะ ดูพระอาทิตย์ตกเนาะส่วนผานาลายเนี่ยก็จะไปดูพระอาทิตย์ขึ้น ส่วนคลิปนี้เนี่ยอย่างที่บอกไปต้นคลิปนะคะ พายุใช่มึงกูไม่ได้ดูทั้งหมอกทั้งวิว ทั้งพระทงพระอาทิตย์อะไรอ่ะไม่เลย ฝนตกตั้งแต่ตีสองยันสิบเอ็ดโมงตอนเช้าน่ะจนกูต้องยอมเก็บแล้วก็ยอมเดินลงแบบเปียกและทางโคตรลื่น วิวหมอกที่เขาหลวงคลิปนี้นะ ไม่มีไปดูคลิปคนอื่น จะบอกนะเขาหลวงสุโขทัยมือใหม่เนี่ยไม่ต้องแบกอะไรก็เดินได้ระยะทางคือไม่ไกล ก็ลองดูกันนะจ๊ะจบแค่นี้แหละพายุเข้า